มาตั้งวงต่อ
สบายดีพี่น้องสบายยามแลงเด้อเบิดสุขุทุกคนพี่น้อง
แปดเถื่อกินนะมันพี่น้องเอ้ย
กินข้าวแลงนำกันเด้อ
นั่งดีๆลูกอ่ะ
มันจะกินก็กิน
ต้มหอยพี่น้องแล้วก็หมกหน่อไม้ผัดหมูใส่หน่อไม้อีก เครื่องในเป็ดพี่น้องเอ้ย
กินโลดกินโลด
ปลาตุ <laughs> มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บแน่นอน มาเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
ไม่ พัดไม่ก็ติดหู
ลุงยายบ่ฮู้อะไปเอาออกให้ลูกหน่อยไหมลูก
มาเด้อกินข้าวแรงพี่น้อง
ร้อย
มาตัวปกติ
พ่อแม่กินข้าว
ไปเลยพี่น้อง แรงเออ
ไอ้พ่อใหญ่มาพี่น้อง
บักดามาเด้อดา ร้อยอันยังจะติดอันอันนั้นเจ้าอะ ฮะ
ผัดหน่อไม้น่ะบ่ห่อไปให้บ่สดา
พอเยอะ
เอามานี่บ่กินเลย
อืม
ว่าทุบ่าวมีกับบ่าวฝั่งลาวเพิ่นอิ่มพี่น้องเอ้ย
อิ่มวุ้นเส้น กินวุ้นเส้นหมด
แม่มันนี่ถอยเดี๋ยวนี้
ได้ตำ ตำแหน่งนะ
มาแบบนี้ เอาตรงหน้าหน้ามาเตรียมไว้ก่อนเฮา
มันบ่มีหนักกง
อืมน้ำที่เย็นวะ
เย็นนะหมดทัน
เย็นน้ำมาทานสิ
พี่น้องมันกินครับ
กินหรือแม่ใช่ว่าเจ้าสิกินข้าว อร่อย อันนี้ก็น้ำใหม่คือกัน
เอออยากเอามุกมาไหม
มาพี่น้องมาเด้อ
มีทั้งมกหน่อไม้ทั้งผัดหน่อไม้
เอาหมกน้ำใหม่มาหาข่อยพี่
นำกับต้มหอยดอกฮะ
นั่นแหละบอกให้ไปงมกับบอกไป แม่ไม่นี่ก็ได้
ลองนะ
อืม เมียบอกให้ไปวางแฮเราไปงมบังหอยแล้วบ่
วางแฮในซินแรง
วางแฮเรื่องมาแรง
อืมใช่
ไปเรื่องมีป่ะ
เอานี่นี่นี่คอยเอามาเลยมุกมาไหมนะ
น้ำแล้ว
หึ เอาน้ำบ่ อันนี้จ้ะ
อ้วนบ่หอย
อืม
นุกแกงใหม่วันมืดเอาแม่นะ
หอยไม่ต้องไอ้หอยไอ้ สุรินทร์เขาก็เจ้าเรียกหอยขาวนี่นะหรือว่าหอยทรายนั่นแหละ
เสียบเลย
กินหอยอย่าด่าเลยเนาะ กินหอยแล้วเหรอ ทีมงานเฮา ไปลงงมหอยผู้ใหญ่บ้านบีบแต่ติ๊ดติ๊ด
ก็จะให้บีบบ่มันก็จะให้งมบ่
แล้วบอกกูเอาไปแล้วเอาไปเกงแล้วบอกไปผู้ใหญ่บ้าน ญาติพี่น้องกัน
อืม
กินโละร้อนมันบ่ได้คมดอก
ขี้มันเอาออกอย่าไปให้คนกินเด้อ
นั่นนี่ลาบจะเท่ามันกับคักตัวเนาะอ้วนๆนั่นนี่ ถ้าไปกินหอยมันอย่างติดใจ
มันจะมีไข่เนาะ
อืม
ตัวบ่มันถิดไปเด้อ
ไปใช้
งมหอยนะ
เขาเอาอยู่เซ่ห้อยนั่นอยู่คลองมันมันได้มีไหน
กระโดดว่าว่าไปงมอยู่โค้ง
นี่กันห้อยไส้นี่อยู่คลอง
ไป
เออห้อยเล็บมานี่ใช่
ไปคนละทาง
อืมนี่นะ มันเคยเห็นเสือ
กระโดดเตะไปคนว่า มันจอดนะจอดนะ
นี่ มันค้ามันจะเซ่บ่
อืม
นี่กันห้อยนะมีอดีอยู่คลองนะ
น้องบักขอดนะมักย่อนะไป
กับห้อยตาเหลิกมาสิ
อืม
อย่าเที่ยงอย่าเที่ยงนอกนะเอ้ย
อืม
ห้อยตาเหลิกกับห้อยอันนี้นะ
อย่าเที่ยงนะ มันยองก็ยังเอื้อมันมากินแล้วเดี๋ยว
บ่เคย บ่เคยได้ยินจักเทื่อเนาะ อืมจริงๆเลย
กินมันมาหน่อย ให้บอกกินข้าวแรงมือเนี่ยเสียใจเด้อบอกให้ ไม่ยอดเลย
แล้วแต่หลังเบิ่ง
ข้าวหรือหอยเนาะ
น้องหนึ่งหอยซ้ายเหรอ
ข้าวท่า
ภาษากระดอดจ้ะนะ
เป็นคนมาโลดจะพายกะเพราให้กินเลย
ข้าวท่ามันบ่
มันห้อยนี่อย่าตัดก้นบ่ได้มีดบานเบิดสิบอกให้
มันแข็งบ่
อืม ให้ยองเป็น มันจะต้มจ้ำแจ่วแล้วก็ต้มลาบเอา
แม่เฮาบ่ได้ขึ้นนำละวะหรือจั่งใด โอ้ยคือบ่เห็นอีลอยอันนี้ บ่ลอย
ไปทับลงให้โซโลด
ลอยขอบคุณลุงลุงนะแม่ลอย
เอาไหม
เอาไว้ลูกขอบคุณรองลุงแล้วจ้า
หันหน้าหันหน้าเถอะลูก
ว้าวนำ
เนาะ
ขอบคุณรองลุงเด้อค่ะ ว้าว
เอาไหม
อืมเบิ่งห้อยให้แม่
มันบ่แม่นซ่องมันพี่น้องเอ้ย มันบ่ว้าว มันส่องมันมึงแหน่มันสิเว้าแหวะๆโลดมาเด้อพี่น้องกินข้าว
เอาบ่
บ่เฮาสินั่งกิน นี่ กินอยู่เบิดมื้อนี่สบายดีพี่น้องโคตรอะดี
ลีเลยมันเลยเฮ้ย
มาค่าย
กินมาฮ้อยก่อนเฮาแซ่บมาฮ้อยอันนี้นะอะลี
อืม
หอยทราย
มันน่ากดมัน
เจ้าบ่กินเด้อเฮ้ย บ่กินดอก
กินก่อน
อันนี้อันนี้เขามาไปยูเซ่นะ
อืม
อันนั้นอยู่คลอง
อยู่เซ่ก็มีกองก็มี
ไม่ใส่ปิ้งปลาดุกหน่อย ถ้าได้มกทำไมนะ
ไม่เห็นหมด
พี่น้องเอ้ยอาหารฮะ
รุนล้ามันเนี่ยมันนอกมันนอก
อืม
เมนูหน่อไม้
ผัดหน่อไม้
หมกหน่อไม้
มกหน่อไม้
ของโปรดของน้องมินนี่ด้วยหน่อไม้นะ
ขั่วเครื่องใน
เป็ดบ่นี่
เป็ด
เป็ดหน่อไม้
ไตเป็ด
อืมก็แบบถึง
อีวุ้นเส้นแต่เที่ยงอีเจสแดก
วุ้นเส้นก็ซ้ำหนึ่งมันก็ใหญ่
อืม
เบิดอยู่บ่ฮะ
อืม
อืม
ยังเหลือตั้งจานมันก็ใหญ่
โอ้
ยำหมูยอใส่วุ้นเส้น
มันกินที่ชวนเนาะ เรามาให้กินอย่างเบื่อมันอ่ะ
วันแล้วกินเงินกินมั้
อืม
แซ่น้ำเกลือกับมันจะบอกข้าว ถ้าเราแซ่บหอยนี่นะลี อยู่เซ่
อันนี้ปะ
ขอบคุณเด้อสำหรับอันมกน้ำไม้เจดำเอ้ย เจ้าอืม
ล่างบ่
เมนูน้ำไม้อยู่บ้านเมืองสามีมินเลยกูกูก็ได้ โอ้ย
ก็จะมาให้กินน้ำไม้ที่มือ
อืม
ขอบคุณลุงลุงเด้อที่ส่งเงินมาให้หน่อยๆซื้ออัน
ขอบคุณหน่อย
ตุ๊กตา
ขอบคุณลุงเร็ว
เดี๋ยวมื้ออื่นแค่ได้ไปสิเบิ่งให้
แล้ว ลุงลุงระเบิดระเบิดฝากมาให้เด้อ
อีพอเรากินข้าวยังวะ
กินแล้ว
อืม
กินกับหยัง
เอาใส่ตัวเก็บนะ
อืม ของน้องเฮ็ด มีแสงหาเกลือ ปลาหงทอง ปลาดุกกับตัวใหญ่บ่าวพะโล ซื้อปลาดุกพันแล้วผัดไปเห็นปลาดุกนา
มันมีบอกไปดูโลจะได้ไปดูหน้านะ
บ่แพงแล้ว บ่แพงดอกหั่นจะว่าให้ฟัง ราคาของอยู่ลาวเนาะ คือมื้อนั้นแหล้วเราอั่น
จิ้มให้มันบ่พอเนาะ
เขาเว้ากันกับอั่น
ใส่แจ่วให้พอ
กับอ้ายคนเหนือนะเพิ่นฝากมาน่ะ
ไม่เอาใส่เจ้าเด้อ
ก็เลยว่า
ล้างมือหน้าไม่หน่อยใช่
อยู่ลาวนี่ถ้าไม่รวยไม่อยู่ไม่ได้นะเลยว่า เพราะว่าของแต่ละอย่างนี่มันแพงมาก
หลักแสน
เป็นแสนแสน
หลักแสนหลักหมื่น
อย่างเงาะน่ะโลละหกสิบบาทน่ะคิดดู เงาะลำไยน่ะ โลละหกสิบ แต่ว่า ไปซื้ออยู่สวนน่ะโลสิบบาทสิบห้าบาทโอ้ยว่ะอย่าพ่อเด้ คนมากิน
เอาพี่ยำไพ่ที่ส่งมา
เอาจน
อืม
เขาจะไปเก็บอยู่สวนที่อำไพ
เหมือนก็คือ ตัวเอาจน
พี่ยำไพ่เอ้ยคันเจ้าได้เบิ่งเงินส่องเฮากับฝากมันเด้อ
ตัวเติม
ฝากมาได้ไดวะ
เอาลองกองเลยเอา มากค่ะลองกอง
โอ้ย
ไปอยู่ที่ดินเด้อซื้อจะกิน
พูดเลย อืม
หลังเนื้อขามด้วย
เจ้าขอมายังเจ้า
งานไปบ่ได้เขาจับหัว
อืม
หลังไอ้คุมา
เดี๋ยวนี้นะ
เออคือว่าอัน เซ็น อำนาจเจริญสุรินทร์เหมือนยังแผ่นดินไหวเธอ
เอาขี่มันออกสิ
อ๋อ
เธอได้เบิ่งบ่ข่าว
อืม
สายสุรินทร์อำนาจเจริญว่าซะเส้นทางยังแหละ
เอาแม่คำเขานั่นร้อย
เจ้า เจ้ามากินปีเลย
ข้าวยังไม่ใส่
มันคือทางเบิ่งโทรศัพท์
เฮ้ยสาคอน คอน
อืม
มาแกงตู้นะเฮ้ย
เสียบเลย
สิกินบ่มันบ่ได้สุก
อืม ไปป่านมากินนะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาไว้มันกับบทุกดอก
เอากี่มันออก กี่มันนะ แม่บอกกินนะจ๊ะ
จอดกันอยู่โอ้ยเนาะ
เอากี่มันออก
ไปงมเลยเลย
โอ้ยเสียดายเลย
อย่าถีบนะอย่าถีบนะมาเห็บมากินลูก
จิ้มให้แต่แม่ผู้เดียวนี่บ่
โอ้ย
บ่ลอย
รักเล็ดนะแต่หัวเลย
บอกว่าเอากี่ตำแหน่งนะเอา ไปเอาจนไป
นี่น่ะขี่มันเนี่ยน่ะขี่กับข้าวจนโผล่
แม่สิบอกอะไรยังเนาะ
อืม
ขี่ห้อยพี่น้องเขาเราขี่ขี่อยู่
ขี่หอยนะพี่น้องเด้อ มันคือหอยคมเนี่ยสีดำๆมันเลย
อร่อยนี่
แน่ เมื่อวานจ้อยจ่อยหอย
ไฟลาสลงมาอยู่ให้กินอยู่นี่
ขี่หอยนะ
นี่นี่คำเขาจะเด็ดจะใส่แล้ว
เปลี่ยนมุมเว้ย
หน่อยเก็บเอามาใส่
น่ามัน
กินมาหอยนี่
มินไม่ทราบคือว่าเจ้าก็เอามืออยู่แต่บ่หอยเลย
ยังนำมากินอยู่บ่
เอาเมื่อบ่
อืมแบ่งคนละ
แล้วเอาเมื่อ
คอย
ครึ่งเลย
บ่ลอย
จิ้มให้แม่ติ้งค่ะ
ยาแล้ว
ยัง
เอา
เอา โอ้ย
กินเอา
จังไรอยากบ่อยากกูก็ถอยเขาเลย
อ่ายุ่งปากกันเลย
อุ้งป่ะ
เอ้ย
โอ้ย
ตกแห้ง
กระปูจะว่าสวงเดียวนี่ยุ่น
นี่พี่น้องเพิ่นมาคอมเมนต์บอกให้วิธีการอ่านขาเฮาคนนั้นมันไต่มาเองใส่ยังไง
เห็นอะไรพี่น้อง
เอาลืม
บอกมันเด้อพี่น้องเด้อขั้นหัวยังหยอกอยู่นะ
ถามผมจริง
บอกว่าแม่นเอามาเด้อพี่น้องเด้อ
อาหารป่า คือว่าแล้วมีติ้งกินผู้เดียวเลยห้องจับ
ปอนป้า
จับตู้ดูดอยู่
มาไอ้หัวเดียวแล้วพอได้ไหมยาย
อาบน้ำได้นะ คุณมาค่ะ
เมน
บ่อาบได้เลยแม่ท่านน่ะ
มาป้อนกูนี่นะผู้กูหาเงินให้มึงใส่มา
ปอน
น้อย
ไปป้อนลุงไป
ลุงไหม
มาป้อนลุงใช่ไหม
ไป
แค่นั้นนะลุงหิบเอ้ยแม่จริงนะ
อืม
เลยมันด่าเอา
มันตีพ่อ
อืม
มันเหตุให้หาย บ่ลาบ่เจอ
ไปไปตีอย่าอยู่เลย ร้อย
อืม มันสายหัว
บอกป้าลุงไปเร็วๆเคยเคยเคยตีเคยตีจ่าอยู่ ฮะ
อืม
หนูปากแน่
จนใช้ตี ตีแล้วนี่บ่ปากบ่ตี
อืม
จ้างที่พี่นะ
อืมได้
ลาเลยพี่น้อง
ได้พี่น้องได้พอกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีแม่เพื่อสุขุสุขคนเด้อเฮงๆรวยๆไปเลยเด้อพี่น้อง
หาซ่อมให้แม่ร้อย
ดีใจกับคนถึงหวยเด้อมื้อนี้นะ
สบายดี
ดีใจนำ แต่ว่าเฮาน่ะออกแล้วกับเลขพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
หลายคนก็ถามมา เอ้าเศร้าซื้อมาแล้ว ไปถือกับแม่น้องมิ้นถือกับบ่
เงินก็ได้
เอาเอา
แม่น้องมิ้นถือห้าบาท
เดี๋ยวมันจะเป็นหยังเอา
แมงเท่ง
เขาได้สิบห้าบาทพี่น้องแต่ว่าฮู้ว่าเป็นเลขอันนะ
แม่เพิ่น
ให้ถือกันแน่เลย
แต่เฮาถือหักเลขอันอยู่สุรินทร์เลขอัน
อย่าแล้วอย่าแล้ว
แล้วถือสิบห้าบาท
แสดงว่าอยู่บนเดียวกันเนาะ
อ่านหักจ่ายเครื่องเดียวหั่นว่ะ
จ่ายสี่สิบบาท
ไปเอามาปะมันหน่อยเดี๋ยวไป
จบข่าว
เอาถืออยู่บ้านเถอะบ่ปะ นึกว่าถือนั่น
ไว้ให้น้องเทนซื้อขนมเลือดประมาณ
อยู่นี่นะ
หอดร้อยหรือบ่ดอก
อืม
นั่งไปเอาเถอะ
มันตามมาเบิด
มาอยู่ลาวก็ซื้อเลขได้กูเงิด
ติ้งติ้งติ้ง
อยู่ลาวของซื้อเลขอยู่สุรินทร์
เฮ้ยเอาพ่อ
เงิดหลาย
ยัง คอยจะเอานะ
ไม่นะ
อืมแม่นึง
แซ่บ
แซ่บหน่อไม้
แซ่บอันผัดหน่อไม้
ก็พอไม่ไงแล้วจังอยากนะปลาดุกใหญ่เนาะ บัดมือ